ไปค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะพาย้อนนะคะ ไปในอดีต อันนี้ย้อนไปไกลนิดนึงนะคะ ไปที่พศ 2499 เลยนะคะ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 22 ตุลาค่ะ พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะคะ ทรงผนวกค่ะ วันนั้นเนี่ยนะคะ คนไทยทั่วราชอาณาจักรก็มีแต่ความสุขนะคะ ข่าวดังในอดีตจะพาคุณผู้ชมไปติดตามชมบรรยากาศแบบนั้นกันค่ะ
พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระผนวชณวัดพระศรีรัตนศาสดารามระหว่างวันที่ 22 ตุลาคม ถึง 5 พฤศจิกายน 2499 ได้พระสมณนามว่าภูมิพโลภิกขุและเสด็จไปประทับณพระตำหนักปัญญาที่วัดบวรนิเวศวิหารขณะที่ทรงดำรงสมณเพศพระองค์ได้ทรงเคร่งครัดในพระธรรมวินัยเช่นเดียวกับพระภิกษุทั่วไปทั้งการทำวัดและการบิณฑบาตในระหว่างนั้นได้แต่งตั้งพระบรมราชินีนาถให้ทรงเป็นผู้สำเร็จราชการแทน
อืม
เป็นภาพที่หลายคนนะคะที่อยู่ในยุคนั้น
อืม
ต่างก็ปลื้มปิติที่ได้เห็นภาพนี้เพราะว่าเราเนี่ยอยู่ใต้พระบรมโพธิสมภารของในหลวงรัชกาลที่ 9 ในสมัยอดีตค่ะ